งานจริงเลย
นี้ว่างแค่สองกระสอบรีวิวหนึ่งใหม่หนึ่งค่ะ
มีสเวตเตอร์ลายการ์ตูนล้วนไหมคะ
ยังไม่มีเลยค่ะลูกค้า
ยังค่ะพี่
ยังนะยัง
ยังนะยังนะ แต่ว่าของหนูก็จะมีเป็นแบบค้าสีพื้น
อาจจะยัง ค่ะ
ค้าการ์ตูนนะพี่เพราะว่าหนึ่งคือบางทีอ่ะบางที่ด้วยบางทีอ่ะการ์ตูนล้วนจริงแต่ไซส์จิ๋ว
ค่ะ
ไซส์เล็กนะแม่ของเราน่าจะเป็น blue เลยเนาะรอป้าย blue อย่างเดียวเลยตัวพรีเมียมพี่
อืม
โอ้โหมาเลยทอมมี่
ค่ะ รอป้าย blue ตัวพรีเมียมอย่างเดียวเลย เพราะว่าอันนั้นอะลูกละ สามพันเก้าร้อย การ์ตูนเออเขาเรียกว่าอะไรการ์ตูนละลายดีกว่าใช้คำนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ออกหน้าการ์ตูนล้วนมันเป็นลาย ลายล้วนพี่ โอ้ยแอลบีนน่ะเนี่ยป้าย
เออ เออ
เก้าสิบ พี่ใครเล่นวินเทจ
อันเนี้ยแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะกระสอบเนี้ยลูกค้าแล้วเป็นทรงผู้ชายอะแต่มันจะติดผู้หญิงบ้างสักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห นี่หน่อยเดียวหน่อยเดียวนูทิก้าค่ะ
แล้วเป็นอย่างเงี้ยลูกค้าหายาก
นูทิก้า
แชปค่ะแม่
แชปค่ะอุ๊ย
แม่
ดูเท่มากเลยอ่ะ
ไม่ได้หายากแต่แบรนด์หรืออะไรนะไหมพรมชายปีนี้ก็หายากค่ะ
ใช่หายาก คือต้องบอกว่าเหมือนไม่ได้ขายมาประมาณสองสามปี
นะคะ เนี่ยแชปอีกแล
ไหมพรม้ชายอ่ะ
ววินเท
หายไปนานมาก
จ ลูกค้า
ลูกค้าชอบเล่นนะ
วินเทจเลยไหมพรมผู้ชาย
เออ ทอมมี่ค่ะ
นะคะ Ralph Lauren เนี่ยดูดิแม่ดูป้ายโคตรคลาสสิกอะลูกค้ามีทั้ง
เออ
hoodie มีทั้งคอวีคอกลม
ใช่ค่ะใครตามหางานไหมพรมชายอยู่ลูกค้าแล้วได้แบบว่าแบรนด์
นะคะ เนี่ย Ralph Lauren
เคค่ะ
ออกแบบนี้ไปด้วยอุ๊ย ซี เค มาค่ะ ได้แบรนด์แบบนี้ออกไปด้วยนะลูกค้า
อุ้ย นี่ช้าไปแล้วแชปแชปแชปชาบนี่นะอู้สวยมันเป็นสไตล์ออกฟอร์ดลูกค้า
เล่นตัวนี้ได้เลยนะ
Ralph Lauren
แปดสิบตัวเนาะอันนี้
สไตล์ออก ออกฟอร์ดแปดสิบตัวค่ะใช่
แปดสิบตัว
วิ half zip Tommy จ้ะ half zip Tommy พี่จ๋านี่สวย
อ่าอุ้ยสวยมาก
อุ้ยสวยลายตาราง
อันนี้ก็ Ralph Lauren
Ralph Lauren Tommy นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะลูกค้า
Nautica
ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ
อืม
ห้าพันเก้าร้อย บาท แปดสิบ ตัว รีวิวจะส่งฟรีใครจะรับ
Ralph Lauren
โอ้โห
บอใบไม้หนึ่งสามมาได้เลยจ้า
แล้ว Nautica ออกสวย Nautica มันจะเหมือนล้อๆพวกงานถักมือเหมือนกันนะเส้นมันจะใหญ่
ใช่
ลูกค้า
ทอมมี่เยอะมาก
Ralph Lauren ค่ะ
Ralph Lauren ทอมมี่ออกเยอะมากลูกค้านะ
นี่เห็นไหม
เออแชป
แชปอีกแล้ว Lacoste ค่ะพี่ mix brand นะคะ mix brand แต่ว่าออกสวยนะคะทรงสวยมากไซส์ใหญ่อกใหญ่จ้ะพี่
แชปมา
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวย
แบรนด์ล้วน
ห้าพัน
แชปอีกแล้ว ห้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าร้อย
ส่งให้ฟรีทั้งสองลูกเลย
ส่งฟรีทั้งล็อตเลยแม่
เออ ใช่ค่ะ
มีแค่สองแล้วใครจะเอา
มีอยู่แค่นี้ นี่เห็นไหม
เฉพาะรหัสนี้ใช่ไหมบอส
ทอมมี่
ใช่เฉพาะรหัสนี้จ้ะ
โอเค
อุ้ยมีใครไลฟ์ขายไหมพรมไหมแม่งานผู้ชายหายากนะงานชายล้วนหายากนะแล้วแบรนด์ดุเดือดมากใช่
ลูกใหม่ก็ส่งฟรี อุ้ยทอมมี่ทรงกั๊กสวยมาก เลยจัดส่งฟรีให้ทั้งลูกใหม่และลูกรีวิวไปเลยจ้า
แม่ราคานี้ปกติถ้าไปเจอไปเจองานพวกเนี้ยมีปนพวกวินเทจ mix พวก mix วินเทจลูกเป็นแสนอะเขาเอาแบรนด์ผสมด้วยนะลูกค้าอันนี้คือจัดแบรนด์ล้วนให้ในราคาแค่ห้าเก้าพี่ใครมาเจอรีวิวหนูวันนี้ไลฟ์หนูวันนี้คือรีบเอาเลยนะ
อืม อุ้ยมิกกี้เมาส์เท่อะตัวเนี้ย
ดิสนีย์
โอ้โห
ดิสนีย์อุ้ยสวยนะเป็นแบบ half zip
อันนี้ให้ดูคอ ทอมมี่อีกแล้ว แม่
งานทอมมี่
นี่ทอม มี่อีกแล้ว
half zip
นี่ก็ทอมมี่
สวมหัว half zip อะไรแบบนี้ลูกค้าก็คือมีออกอุ้ย half zip เท่เนาะ
ใคร ใครใคร
ทอมมี่เยอะมาก
ใครฟันราคาได้นะแม่
แม่คัดแค่ทอมมี่อย่างเดียวก็ได้หลายตัวแล้วอะ
อุ้ยเนี่ยแชมอีกแล้วเห็นไหมกระดุมคอ
มีกั๊กด้วยหนึ่งตัว
นะคะ มีกั๊กปนด้วยอ่ะ อุ้ยทอมมี่อีกแล้ว แม่ ทอมมี่อีกแล้ว
อุ๊ย อุ๊ยแรงมาก
อะไรเอ่ย
โดด ว้าย
อะไรอ่ะ
ว้าย
ว้าย Christian Dior มาค่ะ
เอ อ
ลูกนี้มีนะ
หลุดว่ะพี่
แรงมาก
อุ้ยหลุด หลุด Dior มาปัก
ลูกนี้มาค่ะ
เห็นมีรอยมีเห็นมีมีปักอกปะ
มีป้ายข้างในนะ
โอ้โห นี่ทอมมี่
เออแรงมาก
อันนี้ Lacoste
มี Dior ออกด้วย กระสอบนี้ไปแล้ว
Dior มาแล้วนะลูกรีวิวลูกค้าขา
อุ้ย แม่แล้ว Dior ไม่ได้แบบจีนจ๋าจีนแจ้เลยนะ นี่นะอา Timberland ต่อนี่ Lacoste แม่
Timberland สวยมากไซส์ใหญ่
นี่นะ ไม่ใช่งาน Crocodile นะแม่ออก Lacoste เคแพง นี่ทอมมี่อีกแล้วค่ะ
อุ๊ยมาอีกตัวแล้ว
อะไร Dior
สองตัวเลย
อุ้ยแม่ห้าพันเก
ไม่เมื่อกี้
ลูกค้า
้า
ห้าพันเก้าออกสองตัว
ไหนวะ
ตายแล้ว
อุ้ยเช็คราคาเลย เดี๋ยวเช็คราคาในเช็คราคาเลยถ้าเอามาถ่ายก่อน
ไหนไปแล้วล่ะ
ถ่ายราคาก่อนไอพิงตัวนี้
อยู่ไหนล่ะ
แล้วเหลือแค่สองลูกนะ
อ่า
เหลือแค่นี้เนี่ย Timberland ก็แพง
นี่ Dior อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
แม่ Timberland น่ะ แล้ว Timberland เป็นกั๊กด้วย
เออ
นะคะ อกใหญ่พี่ แต่ว่ามีมีรอยมีรอยนิดนึงนะ มีรอยด่างชายนิดนึง ลูกค้าแต่อกใหญ่มาก Timberland
Dior ออกสองตัวเลยอะ
ลูกเดียวออก Dior สอง
ใช
ถ่าย
่
ไอพิงไอ้นี่ดิ ถ่ายเช็คราคาใน eBay ดิถ่ายใน Google น่ะ ถ่ายหาใน Google ดิ ปล่อยตัวเท่าไหร่
อ่ะเต็มถ่ายหาร
ปล่อยอยู่ตัวเท่าไหร่ในแพนทาโกเนีย อุ้ยแม่ จริง ๆ ต้องยิงนะต้องยิงขึ้น
แจ็คเก็ตมาต่อ
Google นะ ให้ทำหาราคาก่อนนะ ลูกค้า